ค่ะ ตอนนี้เราจะพาภูผา ไปผจญภัย ครั้งที่สาม เราจะเทสนะคะ เด็กน้อยคนนี้ ไม่กล้าเดินบนพื้นหญ้าและพื้นดิน เราไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร แต่วันนี้ภูผาจะต้องลอง ภูผาต้องลองครับ ตาหมีมีพาไปเดิน มีพาไปเดินบนหญ้ากันนะลูกหัดเดินนะหญ้าไม่ได้น่ากลัวหญ้านิ่มหญ้าบ้านเรานิ่มป๊าป๊าตัดหญ้าสวยเลยหนูมีมีเอาเท้าเหยียบหญ้าให้ดูอู้มีเอาเท้าเหยียบหญ้าให้ดูอู้มาเลยลูก มาเลย มาเลย มาภูผาครับ มาแล้วภูผากลัวอะไรไม่เข้าเรื่องลูก ชีวิตจริงต้องเจอทั้งดินและหญ้านะลูก เอาแล้วไงหนึ่งทะเดนทะเดนทะเดนอุ้มไปวางบนหญ้าเลยจ้า ต้องอุ้มไปวางบนหญ้าเลยจ้า แล้วสุดท้ายเด็กก็ตัวแข็ง เดินมาหามิมิเราไม่ต้องกลัวลูก มาหามิมินี่ไงมิมินั่งบนหญ้าให้ดู นั่งบนตักหญ้านั่งตักมิมิมา นั่งบนตักมิมิเร็ว มาเร็วอ่ะเราลองเดินดูเออโอ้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 ยกลัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าเรื่องเลยภูผากลัวหญ้าเนี่ยโอ้โหอันนี้คือการมานั่งบนตักมิมิคือเท้าต้องลอยจากพื้นใช่ไหมลูกไม่ให้มีหญ้าเลยใช่ปะ